ทุกคนต่างก็แสวงหาความสุข แต่ทำไมความสุขจึงไม่อยู่กับเราไปตลอดกาล ฉันเดินทางไปทั่วทุกมุมโลกเพื่อแสวงหาคำตอบและหาเหตุผลให้ได้ สิ่งที่ฉันเห็น ภาพที่ติดตา เสียงที่คุ้นหูกับสิ่งที่ได้ยิน ต่างที่ต่างเวลา ฉันมองหาความสุขที่จีรัง แต่ยิ่งหาเท่าไร ฉันก็ยิ่งเห็นแต่ความทุกข์ ฉันเชื่อว่ามันต้องมีสักที่ ใครสักคนที่ให้คำตอบฉันได้ และแล้วฉันก็ได้ค้นพบในคำตอบที่ฉันแสวงหามาตลอด สิ่งนี้แหละที่ทำให้ฉันได้พบกับความสุขที่แท้จริง สิ่งสิ่งนี้เขาเรียกว่าสมาธิ และคุณไม่ต้องเที่ยวแสวงหาคำตอบอีกต่อไป แค่เข้ามาค้นใน DOU